สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแนนมีอาการของสาวๆค่ะ เวลาที่มันแบบคันยิบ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 คันแบบบอกใครไม่ได้ รู้สึกแบบเปียกอับชื้นแล้วก็คันแล้วก็แบบ มีตกขาวอะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า 5 วิธีนะคะ แก้อาการตกขาวด้วยตนเอง มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราต้องงดกินของหมักของดองนะคะ หรือว่าของที่มีรสจัด เพราะว่าของเหล่านี้นะคะ จะส่งผลต่อกลิ่น ของน้องสาวของเราได้ แล้วก็พวกอาหารทะเลด้วยนะคะ เพราะพวกนี้เนี่ยมันจะมีแบคทีเรียอยู่ได้ มันจะส่งผลนะคะ ให้เกิดกลิ่น เพราะฉะนั้นนะคะ งดของหมักของดองของแซ่บก่อนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาตกขาวค่ะ ข้อ 2 นะคะ อย่าลืมทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ อย่างถูกวิธี เวลาที่ทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องเช็ดจากด้านหน้านะคะ คือตรงจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ ไปด้านหลังค่ะ ก็คือตรงทวารนะเพราะถ้าหากว่าเราเช็ดไปเช็ดมานะคะ มันจะทำให้เชื้อโรคนะคะ ที่อยู่บริเวณอุจจาระนะ เป็นแบบพวกอีโคไลอะไรพวกนี้ค่ะ มันเข้ามาในช่องคลอดของเราได้นะคะ แล้วก็ให้เกิดเป็นสาเหตุของตกขาวเหล่านี้ขึ้นมาได้ และเกิดการติดเชื้อได้ทุกคน เวลาเช็ดต้องเช็ดจากด้านหน้าจุดซ่อนเร้นนะ ไปด้านหลังแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ใช่ถูไปถูมาถูไปถูมา โอเคนะ ข้อ 3 นะ เราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์นะทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะแบบอ่อนโยนได้เวลาทำความสะอาดบริเวณนั้น มันก็ช่วยให้บริเวณนั้นมีความสะอาด แต่ว่าต้องเลือกนิดนึงนะให้มีส่วนผสมของ lactic acid นะคะ ซึ่งจะเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะ แล้วก็มีค่า pH ที่เหมาะสมนะคะ และที่สำคัญนะต้องดูด้วยว่าไม่ให้มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่ให้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลือกยี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือนิดนึงทุกคน แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวสัมผัสของเรา จุดซ่อนเร้นของเราจะได้แบบสะอาดนะคะ แล้วก็ลดปัญหาตกขาวค่ะ ข้อ 4 ใส่กางเกงในนะ ที่ระบายอากาศดีทุกคน แล้วก็ไม่แบบเล็กรัดติ้ว หรือว่าไม่แบบ อะไรที่มันรุงรังอะทุกคนนึกออกไหมหมายความว่ามันต้องแบบมีความระบายอากาศ มีความโฟลว์อากาศนิดนึง มีความโล่งโปร่งสบาย มีความแบบสัมผัสคือต้องเช็ดให้มันแห้งตลอดเวลาใช่ไหมตรงนั้นนะจุดซ่อนเร้นของเราอะแล้วมันก็ต้องมีเหงื่อใช่ไหมบางทีมันเปียกอับชื้นนะว่าเราใส่แบบไม่ใช่ผ้าฝ้ายหรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นผ้าหนาๆที่มันแบบอมเหงื่ออมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันตรงนั้นมันสกปรกแล้วก็มีความแบบติดเชื้อ มีความตกขาวตามมาได้ เพราะฉะนั้นต้องเลือกกางเกงในนะสำคัญมากเลย ชุดชั้นในนี่สำคัญมาก ต้องเลือกที่ระบายอากาศที่ดีผ้าฝ้ายนี่เป็นผ้าที่แบบระบายอากาศที่ดีนะทุกคนค่ะแล้วใดๆก็คือเราต้องเลือกที่ขนาดไม่เล็กฟิตจนเกินไป บางคนบอกว่าอยากให้มันดูเสียๆฟิตมากทุกคนอันนี้ก็ไม่ดีนะเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยนะข้อ 5 นะคะ สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ใดๆคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่า บางครั้งตกขาวเนี่ยที่มันมีกลิ่นที่มันทำให้น้องของเราเนี่ยคันนะมันมาจากเชื้อปรสิตนะที่ได้มาจากแบบการมีเพศสัมพันธ์นะแล้วก็มันมาจากการหลั่งอันนั้นนะมันใส่เราใช่ไหมแล้วคราวนี้พอเข้ามาในตัวเราแล้วเข้ามาในช่องคลอดนะคะปรสิตตัวนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีตกขาวที่มีกลิ่นและมีความคันจุดซ่อนเร้นของเรานะและมีอาการแบบเจ็บเวลาปัสสาวะได้เพราะฉะนั้นการที่ให้คุณผู้ชายนะสวมถุงยางอนามัยนะคะเวลาที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณผู้หญิงนะคะไม่ต้องรับเชื้อจากปรสิตตัวนั้นเข้ามาหาเราได้โอเคนะค่ะและนี่ก็เป็น5วิธีง่ายๆนะคะที่แนะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะลองทำตามกันดูนะคะแต่ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีตกขาวที่เปลี่ยนสีมีกลิ่นเหม็นนะคะแล้วก็แสบขัดช่องคลอดนะคะเจ็บช่องคลอดนะคะแล้วก็ปัสสาวะแล้วก็เจ็บนะคะแล้วก็คันมากอันนี้ต้องไปพบแพทย์แล้วนะอาจจะแบบว่ามีความแบบรักษาเองอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องใช้ยาช่วยอันนี้คุณหมอนะคะจะดูให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับพยาบาลยอดนักเล่าบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย